ครับ สวัสดีครับ ทริปนี้ผมมาที่กรุง tokyo ครับ แล้วเราก็จะต้องบินกลับกันแล้วนะครับ เราจะต้องซื้อตั๋วรถไฟครับ ตั๋วรถไฟเนี่ยมีอยู่หลาก หลายรูปแบบ
Please touch the button of your choice.
หลายหลากหลายราคาพอสมควรนะครับ มีตั้งแต่ราคาแพงที่สามารถนั่งตรงจากใจกลางกรุง tokyo ไปที่สนามบินเลย แต่ราคาจะสูงมาก ผมสามารถ save เงินได้ในการที่เราสามารถซื้อตั๋วในราคา หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ เยนเท่านั้นนะครับ ต่อหนึ่งคนนะครับ เพื่อที่จะเดินทางจากใจกลางกรุง tokyo ไปที่สนามบินประมาณ ห้าสิบ กว่าโลครับ ข้อเสียก็คือต้องมีการเปลี่ยนรถไฟนะครับ หนึ่ง สถานีนะครับ
Thank you.
เราก็จะไปเปลี่ยน
Please make sure that you don't leave anything behind.
สถานีที่สิบ นะ ครับหลักการก็คือเวลาเราที่จะ ไปเดินทางไปที่สนามบินเนี่ย เราก็จะเห็นคนเนี่ย โอ้โห แบกกระเป๋าไปที่ อ่า เขาเรียกว่าตู้เอ่ย หรือช่องทางในการที่เราจะเดินเข้าไปเอ่ยนะครับ เราอาจจะต้องถามเจ้าหน้าที่นิดนึงนะครับ เพราะว่าตั๋วถูกนั้นเนี่ยเป็นรถไฟที่เป็น
ไปอันนี้ครับ
local ครับ เนี่ยครับ ส่วนใหญ่ก็จะอยู่ในแพลตฟอร์มที่สามนะครับ
เข้ามาแล้วครับ เมื่อตั๋วเรา ผ่านประตูมาแล้วมันจะเจาะแบบนี้ครับ ผมก็ต้องไป ไคไซ ที่เป็น number สิบ นะครับ ที่เป็นเลขสิบ แต่อันนี้มันยังไม่ขึ้นครับ แล้วก็ไปเปลี่ยน เพื่อตรงไปสนามบินครับ
แล้วเวลาเราซื้อตั๋วเราก็สามารถ หยอดด้วยเหรียญก็ได้หรือเป็นธนบัตรก็ได้นะครับ แต่การซื้อตั๋วเราสามารถซื้อได้ทีละใบนะครับ สำหรับเด็กที่อายุ ห้า ขวบเนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องซื้อนะครับ ที่ทางญี่ปุ่นเนี่ยเขาไม่เก็บค่าธรรมเนียมการเดินทางกับเด็กนะครับ ก็ทำให้ผมก็ซื้อตั๋วแค่สองใบครับ แล้วก็ประหยัดเงินไปได้พอสมควรเลยนะครับ แต่ว่าสำหรับใครที่มีกระเป๋าเยอะๆเนี่ยอาจจะซื้อตรงไปที่สนามบินเลยก็ได้นะครับ แต่ผมเนี่ยมีกระเป๋าเพียงแค่กระเป๋าล้อลากกับกระเป๋าสะพายนะครับ อย่างละใบเท่านั้นนะครับ ก็เลยเลือกซื้อแบบประหยัดอันนี้นะครับ ก็ทำให้เราประหยัดไปได้พอสมควรเลยครับ แล้วเวลาเราไปเปลี่ยนก็จะไปเปลี่ยนที่สถานีที่สิบนะครับ บางทีเราอ่านภาษาญี่ปุ่นไม่ออกนะครับ แต่ว่าวิธีการผมก็จะเปิด Google Map นะครับ Google Map นั้นเนี่ยก็จะบอกเราว่าเราเนี่ยสามารถซื้อตั๋วได้ในราคาเท่าไหร่บ้างนะครับ ถ้าเราเลือกในราคาที่ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ เยนนั้นเนี่ยจะต้องไปเปลี่ยนที่ไหนนะครับ ผมก็เปิด Google Map ไปด้วยนะครับ แล้วเราก็จะดูว่าอ๋อเราใกล้ถึงจุดสถานีที่เราจะต้องเปลี่ยนรถไฟแล้วนะครับ เราก็เตรียมตัวแล้วเราก็เดินลงไป ผมก็คอยรถไฟที่จะเปลี่ยนไปสนามบินไม่นานนะครับ ประมาณแค่นาทีเดียวนะครับ เราก็สลับไปขึ้นอีกหนึ่งรถไฟคันใหม่นะครับ ซึ่งเป็นรถไฟสีส้มนะครับ ที่จะต้องอ่าเปลี่ยนแล้วเราก็นั่งรถไฟสีส้มนั้นเนี่ยเขาเรียกว่าจะเป็น Sky Access นะครับ แล้วก็ตรงไปที่สนามบินได้เลยครับ ก็ไม่ยากนะครับ ก็ทำให้เราประหยัดเงินด้วยครับ
ถึงสนามบินแล้วครับ
So, and your age just about, I'm so sorry.
Forty to forty-nine. Yes.
Okay, so and how many times have you been in Japan?
How many time? I think
Yes, many times. This one or this one?
ten,
Ten?
ten, ten.
Ah, okay. This one, eh?
Yeah. Yes.
Okay. So and the, the for the seaside, for, for the
Uh, I'm join the
uh,
academic conference.
ah, friend. じゃあ and this one, eh?
No, no, no.
Uh,
Business.
ah, business.
Yeah.
Ah, okay. じゃあ and the and how many days did you spend in Japan?
Just only four to six.
Four or six, ね. Okay. So and did you use the
ทำแบบสอบถามกับคุณป้าตะกี้ครับ เขาเลยให้เหมือนเข็มกลัดมาให้ครับ